นี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ในสุคติโลกสวรรค์ แด่หลวงพ่อ พระพรหมมงคล ทอง สิริมังคละ มหาเถระ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 อดีตเจ้าวาด วัดพระธาตุศรีจอมทอง วรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ ในสัมปรายภพ ตลอดกาลนานเทอญ
กราบนิมนต์ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์และคณะอุบาสกอุบาสิกา ได้เป็นผู้แทนถวาย ต้นผ้าป่าและนิมนต์ท่านอาจารย์เจริญเขมวีโรได้พิจารณาผ้าบังสุกุลสืบต่อไป การนี้หากวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราได้รับทราบ คงจะนำพระผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของพระศาสนา ได้เมตตาต่อพวกเราทั้งหลายทั้งพระหนุ่มสมณเณรน้อยอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้นำกล่าว ต้นผ้าป่าถวายในนามของศิษยานุศิษย์ ของหลวงปู่ทองของพวกเราอาตมาคิดว่าภาพเหล่านี้เป็นภาพที่งดงามท่ามกลาง ญาติโยมเป็นร้อยเป็นพัน แล้วก็ ไม่ใช่เฉพาะอยู่ในประเทศไทยซึ่งคงเห็นได้ง่ายแต่นี่อยู่ในต่างประเทศอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์การนี้ขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระเจริญได้ให้พร นิมนต์ครับผม
ปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง ภะ ลังภวตุสัพพมังคารังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
เบื้องต้นที่ถวายท่านอาจารย์จำเริญวันนี้ไม่นับตัวนี้นะโยมนะยังไม่นับและก็ยังไม่ได้นับในกระเป๋าของโยมอีกนะฮะ ตอนนี้ได้ปัจจัยมา 18,795 ยูโร จริงหรือเปล่าก็เป็นเงินยูโรหรือเงินบาทขออภัยถ้าเป็นเงินบาทโยม นะฮะ300 ยูโร 18,795 บาทไม่รวมนี้นะครับ อ๋อเป็นหมื่นนะอาจารย์อาจารย์พูดอย่างนี้ผมสบายใจขึ้นเยอะเลยครับผม ไม่ทราบว่าเท่าไหร่มีไหม ถ้าเท่าไหร่โยม 8,795 ยูโร โยมพูดให้ชื่นใจว่าเกือบถึง 20,000 เอาสาธุพร้อมกันหน่อยสาธุ โยมสาธุนี่ราคาแพงมากเลยนะ ทุกครั้งที่สาธุนี่ได้เงินเป็นหมื่นนะอาจารย์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามปัจจัยทั้งหมดที่โยมถวายมาเพื่องานพระศาสนา อาจารย์จำเริญเองเป็นผู้เสียสละ เป็นพระที่ทำงานประสบความสำเร็จท่านบอกอาตมาเมื่อเช้ากับญาติโยมว่าวันนี้เป็นวันที่ผมส่งวิทยานิพนธ์ เทสิสของท่านในช่วงที่ปฏิบัติงาน 17 ปีนี้ ถ้าท่านทั้งหลายในฐานะผู้สำคัญของงานทุกคน เป็นผู้ที่ทำให้ท่านได้ ประสบความสำเร็จเบื้องต้นแค่เบื้องต้นนะอาจารย์นะในการสร้างพระอุโบสถในการสร้างอุโบสถ 415 ปี ของการทำงานอาตมาพูดอยู่หลายครั้งว่าความสำเร็จของอาจารย์ พระมหาจำเริญเนี่ยไม่ใช่ความสำเร็จของท่านแต่เพียงผู้เดียวเบื้องหลังความสำเร็จมีท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราช ปัญญาคุณ พระราช วิเทศปัญญาคุณท่านอาจารย์เหลา มีความสำเร็จที่สนับสนุนเป็นอาจารย์ของท่านท่านอาจารย์พระครู วิมลธรรมรังสี มีหลายท่านหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หลวงพ่อใหญ่ประกาศไปเมื่อกี้ว่าหลวงปู่ทองก็มาช่วย ดังนั้นอาตมาพูดต่อหน้าท่านว่าท่านเป็นผู้มีบุญ บุญของท่านเป็นบุญญาฤทธิ์ ส่วนพวกอาตมานี่เป็นอิทธิฤทธิ์โยมกว่าจะได้อะไรมายากมาก
ต้นเสาทั้งหมดหลวงปู่รับ
นั้นท่านได้
ฐานพระประธานประตูหน้าต่างทั้งหมดหลวงปู่รับ แล้วก็ปัจจัยที่หลวงปู่รับที่เหลือคือเอามาเสริมเติมให้เต็มในวันนี้ ก็ ต้องขอบคุณท่านเจ้าคุณภาษีศิลปาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ในหลวงปู่ได้ น้อมนำปัจจัยมาเติมเต็ม แล้วก็ประกาศเกียรติคุณของหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือคุณพีเสดิร์ดไม่ได้มาในวันนี้วันนี้น้องแพนมาสารวัตรหมีมาเมื่อ
Happy birthday
7 ปีที่แล้ว สารวัตรหมีจองลูกนิมิตลูกสุดท้ายคือลูกที่108หรือ109นี่แหละ ทำไมต้องลูกสุดท้ายสารวัตรหมีบอกว่าเพราะจะเป็นลูกสุดท้ายสำหรับเธอ หนูแพนเค้กก็เรียบร้อยไปแล้วเจริญพรนะขออนุโมทนาที่มาในวันนี้ นะฮะขอบคุณพระเดชพระคุณ ที่ เมตตานะครับพระเดชพระคุณก็เป็นลูกศิษย์ในหลวงปู่กับผมก็เป็นลูกศิษย์ในหลวงปู่ครับไปปฏิบัติกับหลวงปู่มาเหมือนกันครับ ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับหนูแพนและก็อนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพลูกนิมิต ทุกลูกนะคนเดียวนะอาจจะทักทายกันไม่ทั่วถึงก็อย่าว่ากัน อาตมาว่าถ้าจะให้จำกันได้มากกว่านี้เดี๋ยวคุณโยมมาใหม่ หลังจากนี้ไปนะคุณโยมนะได้มาพบกันใหม่ขอเจริญพร
อาจารย์สมครับตอนนี้นิมนต์ท่านได้ประสานงานและดำเนินการตาม ที่เราได้ตกลงกันนะครับ
เลขที่1ถึงเลขที่50ครับสำหรับลูกนิมิต บัณฑิต ลุกขึ้นเลยครับ1ถึง50โยมลุกขึ้นเลยฮะออกมาต่อแถวเดี๋ยวต่อแถวเลยนะครับ
สวยมาก
1